The Secret Sauce.
Executive Espresso.
อยากรู้ไหมครับว่าคนไทย search อะไรบ้างใน Google ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีที่เราเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้นะครับว่าคนไทย search อะไรบ้าง พยายามรวบรวม trending เหล่านี้ต่างๆมา เราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างครับ ที่เอามาใช้กับการตลาดของคุณได้ นี่คือแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแพลตฟอร์มหนึ่ง น่าสนใจนะครับ พอดีผมได้มี paper เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับของ Google ก็ส่งมาให้ใน The Standard นะครับให้เผยแพร่ แล้วผมว่ามันน่าสนใจมากๆ ก็เลยขออนุญาตนำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อาจจะใส่มุมมองส่วนตัวของผมลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้กระตุ้นไอเดียเนาะ spark ไอเดียของตัวเองแล้วเอาไปต่อยอดในการตลาดของคุณนะครับ เขาใช้คำว่า think with Google น่าจะเป็นโปรเจกต์ของเขาอะนะครับ ชื่อหัวข้อของ paper นี้คือ Year in Search สองพันยี่สิบ Thailand ปกติเขาทำแบบนี้เกือบทุกปีนะครับ แต่ว่าพูดกันตามตรงนะครับ เวลาเห็นเทรนด์เหล่านี้นะครับในการ search เนี่ย ผมไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะ มันจะเป็นอะไรที่พอที่จะเดาได้ เช่น จะชอบเพลงลูกทุ่งนะ จะชอบฟังเพลงนะ ชอบชอบ search เพื่อช้อปปิ้งมากขึ้นนะ มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ผมว่าเราเห็นเทรนด์ผู้บริโภคไทยที่น่าสนใจ ส่วนตัวผมน่าสนใจมาก เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีหลายอย่างที่เป็นโอกาส ผมใช้คำนี้เลยนะครับ เป็นโอกาสมากมาย บางอย่างคนไทยเลิกทำไปแล้ว บางอย่างคนไทย search มากขึ้น แล้วมันจะตรงกับ megatrend ที่ผมเคยเล่าไปตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา อันนี้มันจะตอบหลายข้อ แล้วก็เป็นเรื่องของ mindset เป็นเรื่องของวิธีคิดของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เขาเปลี่ยนแปลงไป เขาแยกออกมาเป็น สอง แบบด้วยกันนะครับ คือเทรนด์ผู้บริโภคไทย กับแบบที่สอง คือเจาะเทรนด์โลกธุรกิจ หก ประเภท ก็มีตั้งแต่ยานยนต์ ความงามและการดูแลตัวเอง การเงินอาหารและเครื่องดื่ม สื่อและโทรคมนาคม แล้วก็อันสุดท้ายคือการช้อปปิ้งนะใน part แรกในเรื่องเทรนด์ผู้บริโภคผมจะเจาะลึกหน่อย ส่วนใน หก ประเภทนั้นผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกมาก เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ให้ทุกคนได้โหลดไปใช้กันได้นะครับ ใช้ประโยชน์กันได้ ข้อดีที่สุดของใน paper นี้ก็คือเขามีตัวอย่าง Brand ที่ปรับตัวตามเทรนด์เหล่านั้นด้วย รวมทั้งก็จะมีในแง่ของข้อเสนอแนะต่างๆ ว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง แน่นอนส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำ product ของเขานะครับของ Google Business ผมอาจจะไม่ได้แตะตรงนั้น แต่ว่าให้เห็นภาพรวมแล้วกัน ห้า เทรนด์ผู้บริโภคไทยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งครับ ผมเล่าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดนะครับ ความเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ ความเป็นปัจเจกบุคคลว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยตอกย้ำความจริงที่ว่าทุกคนล้วนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับ คนไม่เหมือนกัน เรื่องของ cyberbullying เรื่องของโรคซึมเศร้า เรื่องของอะไรต่างๆแบบนี้ มันเริ่มมีความเป็นปัจเจกที่แตกต่างกันมากขึ้น อันที่สองคือเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นครับ เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นก็คือการทำเพื่อสิ่งแวดล้อม การเป็นเรื่องของ environment นะครับ society governance อี เอส จี เขาเริ่ม concern เรื่องพวกนี้มากขึ้น และเขาคาดหวังให้ Brand ของคุณเป็นแบบนั้นด้วย สาม ตัวตนในทุกแง่มุมครับเขาบอกว่าเส้นแบ่งระหว่างบทบาทต่างๆที่แต่ละคนต้องทำเริ่มไม่ชัดเจนทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมองหาสิ่งที่ตอบสนองความต้องการที่ไม่แน่นอนที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับตัวตนของแต่ละคนเนี่ย เริ่มแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายจิตใจกำลังใจความชอบส่วนบุคคลเช่นการที่เรา concern เรื่องของการทำสมาธิเรา concern ในเรื่องของ plant based diet นะครับหรือว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้มากขึ้นก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ข้อที่สี่ครับแสวงหาความสุขครับคือความสุขเนี่ยไม่เคยหลุดเทรนด์ครับคำถามก็คือว่า ผู้บริโภคเหล่านี้นะครับเขาจะชื่นชอบ Brand ที่มอบความสุขและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับพวกเขาได้พักด้วยจะต้องทำอย่างไร และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายความแน่นอนในอนาคตข้อนี้ผมชอบมากครับเขาใช้คำว่าความแน่นอนในอนาคตเพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอนแต่ผู้บริโภคก็จะพยายามหาความแน่นอนในตัวเองนั่นคือการเตรียมพร้อมเพิ่มความรู้เพิ่มความมั่นใจต่างๆให้กับตัวคนเองแล้วเขาก็คาดหวังให้ Brand เป็นที่พึ่งของเขาได้ด้วย ห้าอันนี้เดี๋ยวลองไปทีละข้อนะครับข้อที่หนึ่งความเป็นปัจเจกบุคคลครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันการแพร่ระบาดในครั้งนี้นะครับทำให้เราเห็นความแตกต่างของผู้คนทั้งในแง่ของความต้องการนิสัยและความเชื่อได้อย่างชัดเจนกว่าที่ผ่านมาประสบการณ์อันแปลกใหม่นี้ย้ำเตือนเราว่าพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่ควรถูกกำหนดโดยสังคมว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่ควรจะพยายามทำความเข้าใจและเปิดรับสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกันแทนและการให้ความสำคัญกับสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นในแง่ส่วนบุคคลและสังคมเอ๊ะมันคืออะไรลองไปดูตัวอย่าง เขาบอกว่าในประเทศไทยผู้คนเผชิญหน้ากับการตรีตาทางสังคมหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะรับมืออย่างระมัดระวัง คนไทยครับค้นหาเกี่ยวกับคำว่าบูลลี่การกลั่นแกล้งเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือดังนี้ครับใครเป็น เอ็น จี โอ เป็นหน่วยงานภาคประชาสังคมต้องดูฮะ เขาบอกว่ายอดการค้นหาต่อคนสูงสุดอยู่ที่สามจังหวัดนี้ครับอำนาจเจริญแพร่ สิงห์บุรี มันเกิดบูลลี่ ในสามจังหวัดนี้มากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ถ้าลองไปค้นหาข้อมูลต่อน่าจะมีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจได้นะครับ อันที่สองก็บอกว่าการค้นหาเกี่ยวกับคำว่า แอล จี บี ที เพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนเห็นไหมครับคน concern เรื่องนี้มากขึ้น รวมทั้งในแง่ของค้นหาเกี่ยวกับคำว่าเฟมินิสต์หรือแนวคิดสตรีนิยมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค้นหาเรื่องความเท่าเทียมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนและมีการค้นหาเรื่องสมรสเท่าเทียมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามครับไอ้ทั้งหมดที่ผมพูดมาครับคนไทยยังค้นหาและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพจิตเพิ่มยิ่งขึ้นครับคราวนี้คุณหมอต้องฟังนะฮะการค้นหาคำว่าโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนในขณะที่สุขภาพจิตได้รับความสนใจมากขึ้นในช่วงของการแพร่ระบาดเรื่องของ mental health ในช่วงปีที่ผ่านมาใน World Economic Forum มีมีฟอรัมพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับว่า mental health ของคนเนี่ยถูกผลกระทบอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขนะครับเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเองก็ตามทีฉะนั้นสุขภาพจิตคนเริ่มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คำค้นหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเยอะที่สุดสามอันครับ ซึมเศร้าอาการ ทดสอบซึมเศร้า รักษาโรคซึมเศร้าเทรนด์มาทางนี้จริงๆครับแล้วก็แสดงว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเริ่มสงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือสุขภาพจิตเริ่มแย่ลงมากเรื่อยๆฉะนั้นอันนี้ผมว่าไม่ใช่แค่ในเชิงการตลาดหรือธุรกิจอย่างเดียวแต่ในเชิงคนที่ทำงานด้านภาคประชาสังคมนะครับหรือหน่วยงานการศึกษาต้องเอาข้อมูลนี้ไปพัฒนาต่อผมว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับข้อสรุปสำหรับ Brand อันนี้เขามีด้วยกันสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่า เอ่อเราให้ลองพิจารณาเส้นทางเฉพาะบุคคลของผู้บริโภคแต่ละรายไอ้เส้นทางนี่หมายความว่า journal จริงๆนะครับว่าแต่ละคนมันมีความที่ personalization แตกต่าง ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอีเกียเนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามดูระยะทางที่ลูกค้าแต่ละรายต้องเดินทางมายังห้างนั้นไม่เท่ากันค่าใช้จ่ายและเวลาที่ใช้จึงต่างกันออกไปเมื่อเห็นความไม่เสมอภาคนี้อีเกียจึงเปิดตัวการคิดราคาตามระยะทางซึ่งลูกค้าสามารถจ่ายเงินด้วยระยะเวลาที่ใช้เดินทางมาที่ห้างก็น่าสนใจนะครับอื่นๆนะครับก็คือการสร้างการเข้าถึงให้ครอบคลุมและทำตามคำมั่นสัญญานะครับเช่นพวก Inclusive อย่างเงี้ยเนาะบางห้างสรรพสินค้าใช้ค่านิยมหลักของบริษัทอันนี้สนับสนุนผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ทุพพลภาพหรือว่าเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษแบบเป็นต้นอันนี้เขายกตัวอย่างอย่างบริษัท สยามพิวัตรนะครับ อันที่สามเขาบอกว่าน้ำเสียงและจังหวะเวลาที่เหมาะสมคือสิ่งสำคัญอย่าชิงพูดเรื่องต้องห้ามไวเกินไปเพราะอาจกลายเป็นการออกตัวแรง แต่ให้แสดงการสนับสนุนด้วยการสร้างสัมพันธ์เมื่อผู้ชมพร้อมนะฮะก็ต้องบอกว่าระยะหลังๆนี้คนเซนซิทีฟมากนะครับเรื่องโรคซึมเศร้านะครับเรื่องของ เอส ดี จี Sustainable Development Goal เรื่องของอะไรต่างๆแบบนี้ก็ต้องดูน้ำเสียงและจังหวะ Brand ต้องระมัดระวังประเทศไทยมีเรื่องการเมืองด้วยถูกไหมฮะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ เทรนด์ที่สองครับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเทรนด์นี้ผมว่าน่าสนใจมากก็คือการแพร่ระบาดมันทำให้เกิดการสิ่งที่เรียกว่า global reset บางคนบอก restart นะฮะครั้งใหญ่เลยโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมต่างๆเขาบอกความกังวลกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าปี สองพันยี่สิบ คือจุดเปลี่ยนของทัศนคติหลักในการรักโลกเมื่อมองเห็นวิถีการบริโภคอุปโภคของตนเองในช่วงล็อกดาวน์คนไทยก็หันกลับมาประเมินผลกระทบที่ตัวเองสร้างขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม ต้นปีก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เราแบน single use plastic ไปแล้วใน modern trade นะครับหรือในร้านสะดวกซื้อไม่มีชนใช้ตอนนี้ก็ยังไม่ใช้กันอยู่นะครับแต่การเสิร์ชเป็นยังไง การค้นหาหน้ากากผ้าเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด เท่าเมื่อเทียบกับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการค้นหาหน้ากากนะฮะการค้นหากระทงรีไซเคิลเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนไทยเริ่มสนใจเรื่องคำว่ากระทงรีไซเคิล สิ่งที่คนค้นหาเกี่ยวกับขวดพลาสติกมากที่สุดคือสิ่งประดิษฐ์จากขวดพลาสติก ปลูกผักในขวดพลาสติก ดอกไม้จากขวดพลาสติก ต่อมาครับเขาบอกว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมและการแยกกักตัวในกรณีต่างๆทำให้เกิดความต้องการเชื่อมโยงกับชุมชนด้วยการที่อยากจะเป็น giver หรือเป็นผู้ให้ คนค้นหาคำยอดนิยมเรื่องบริจาคเยอะครับ บริจาคโควิด บริจาคผม บริจาคเสื้อผ้า หรือคำว่าตู้ปันสุขนะครับ คนก็ค้นหาเยอะมาก ตู้ปันสุขอยู่ที่ไหน ตู้ปันสุขใกล้ฉัน เป็นต้น งานจิตอาสาก็เยอะครับนะจิตอาสาภัยพิบัติ อาสาสมัคร บริบาลท้องถิ่น อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม คนเสิร์ชมากขึ้น ข้อสรุป Brand เขาก็พยายามจะบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของ ซี เอส อาร์ ละ แต่ว่าหมายถึงว่าการเชื่อมโยงคุณค่าของบริโภค ให้เข้าถึง Brand ของคุณได้ คือ Brand คุณต้องปรับตัว แล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ แต่ว่าเปลี่ยนตั้งแต่ต้นทางหรือ value chain เรียกว่าเปลี่ยนตั้งแต่ holistic นะครับ องค์รวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์วิธีใหม่ๆให้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมเชื่อมโยงเข้าถึงกัน ต้องบอกค่านิยมทางธุรกิจ และก็แนวทางปฏิบัติภายในเพื่อให้ branding เราออกนะครับ หรือพยายามเข้าถึงผู้มีโอกาสนะครับ เป็นลูกค้าในชุมชนใกล้เคียงมากขึ้น อันนี้คือเทรนด์ที่สองนะครับ เทรนด์ที่สามครับ ตัวตนในทุกแง่มุมครับ เขาบอกว่าตอนนี้หลายคนเจอปัญหากับการที่ต้องทำงานหนักนะครับ ทำงานทั้งที่บ้าน ทำงานทั้งที่ทำงานเองนะครับ ทำให้คนเนี่ยเริ่มมองหาสิ่งที่เรียกว่า productivity หรือวิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารเวลา และให้ความสำคัญกับสิ่งที่สร้างประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ มีอะไรบ้าง การค้นหาเกี่ยวกับการทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> การค้นหาเก้าอี้ทำงานเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ค้นหา YouTube เกี่ยวกับโซลูชันประชุมทางวิดีโอเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับปีก่อน เห็นไหมครับ คนเริ่มมีเรื่องของ work from home อีกมุมนึงครับ เขาพยายามรักษาความเป็นอยู่หรือ well-being ที่ดีทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็กำลังใจครับ ค้นหาเกี่ยวกับเซรั่มเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค้นหาโยคะบน YouTube เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้นหาเกี่ยวกับสวดมนต์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่วิธีสวดอิติปิโสนะครับ หนึ่งร้อยแปด บทสวดมหาจักรพรรดิอะไรต่างๆ อันนี้คือในแง่ของ mindfulness เนาะ นอกเหนือจากนี้ครับ ยังมีเรื่องของความเชื่อและความชอบเฉพาะบุคคลของลูกค้าที่มีต่อ Brand ที่เขาคาดหวังมากขึ้น คนค้นหา plant based diet อาหารที่ทำจากพืชเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค้นหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำตาลน้อยที่ครอบคลุมทั้งอาหารและอุปกรณ์ทำอาหารมากขึ้นครับ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาล ผลไม้น้ำตาลน้อย อาหารลดน้ำตาลในเลือด ค้นหาโฟมล้างหน้าที่มีความเฉพาะเจาะจง โฟมล้างหน้าญี่ปุ่น โฟมล้างหน้าผิวแพ้ง่าย รีวิวโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าผู้ชาย โฟมล้างหน้าลดสิว โอ้โห มีความเฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น Google ก็เลยแนะนำครับว่าให้พูดภาษาเดียวกับลูกค้านะครับ พยายามทำการตลาดของ Google ให้ได้ว่าเขาชอบเสิร์ชอะไร เช่นเขาชอบเสิร์ชรีวิวโฟมล้างหน้า จะทำยังไงให้คุณมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นให้ได้ อันที่สอง เช่นทบทวนธุรกิจของคุณและความท้าทายการทำธุรกิจแบบเดิม ซึ่งอาจทำให้คุณเนี่ยค้นพบธุรกิจแบบใหม่ๆนะครับ อันที่สามเข้าไปอยู่ในโลกของลูกค้า ปรับผลิตภัณฑ์ทางธุรกิจและการตลาดของคุณให้เหมาะสมกับชีวิตและความต้องการของผู้บริโภคไม่ว่าจะผ่านทางกลยุทธ์การสื่อสารหรือฟีเจอร์ของสินค้านะครับเช่นถ้าลูกค้าค้นหาคำว่าครีมลดรอยนะครับรอบดวงตาทำยังไงให้ค้นหาคำนี้แล้วเจอเราเมื่อกี้เราได้ยินคำหลายคำนะครับบทสวดมนต์เรื่องของเซรั่มโยคะเรื่องของ plant based diet ทำยังไงที่เขาค้นหาคำพวกนี้ผลไม้น้ำตาลน้อยแล้วเจอ product คุณให้ได้เห็นไหมครับมันเริ่มไปตามเทรนด์มากขึ้น ข้อที่สี่ครับแสวงหาความสุขอันนี้ชัดเจนครับว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยมันมันเครียดนะครับแล้วก็ล็อกดาวน์คอนเสิร์ตผับบาร์มันปิดหมดเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการคลายเครียดด้วยการบริโภคสื่อบันเทิงก็เลยเป็นแรงผลักดันใหม่ที่เกิดขึ้นและเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าคนไทยใช้เวลาออนไลน์โดยเฉลี่ยที่ไม่ใช่การทำงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนก่อนโควิด สิบเก้า ใช้เวลา สามจุดเจ็ด ชั่วโมงต่อวันอันนี้เฉพาะบันเทิงไม่นับทำงานนะครับ ปัจจุบันครับเป็น สี่จุดหก ชั่วโมงอันนี้ในช่วงล็อกดาวน์ที่มีการเข้มงวดที่สุดหลังล็อกคลายล็อกดาวน์ไปแล้วคือช่วงเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับเป็น สี่จุดสาม ชั่วโมงคือเพิ่มมากขึ้น เวลาในการรับชมหนังตลกครับบน YouTube เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ให้ทายครับเพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเท่าตัวครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นครับมันเครียดนะครับต้องดูพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนะฮะ การค้นหาเก้าอี้ gaming เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากความบันเทิงต่างๆแล้วทุกคนพยายามหากิจกรรมหรือ hobby ในรูปแบบของตัวเองการค้นหาจักรเย็บผ้าเพิ่มขึ้น สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาชีพด้วย การค้นหาการทำอาหารบน YouTube เพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลายคนเป็นเชฟแล้วนะครับ ค้นหาเกี่ยวคำว่าการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค้นหาคำว่าการเล่นเกมกับเพื่อนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ค้นหาคำว่าให้เพื่อนเช่นของขวัญให้เพื่อนโอนเงินให้เพื่อนให้กำลังใจเพื่อนเพิ่มมากขึ้นและค้นหาคำว่าสำหรับเด็กบน YouTube เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คนมี hobby อยากทำ activity ไปต่างประเทศไม่ได้ผมยกตัวอย่างกิจกรรมที่เห็นใกล้ตัวที่สุด เซิร์ฟสเก็ต แคมปิ้ง ดำน้ำเริ่มมีกิจกรรมแบบนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วผมเชื่อว่าเป็นเทรนด์ที่การ search ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อเรื่องของ demand ในแง่ของธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนี่คือ สิ่งที่น่าสนใจ เขาเลยมีข้อสรุปสำหรับ Brand นะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีกับการที่คนเริ่มสนใจ hobby เหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าให้มอบความสนุกแบบเฉพาะบุคคลนะครับพยายามหา วิธีการต่างๆที่มอบความสุขให้กับเขานะครับอันที่สองคือตลกอย่างมีสไตล์คือลองใส่อารมณ์ขันเข้าไปแล้วก็ทำพยายามทำให้การแชร์ความสุขเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายครับความแน่นอนในอนาคตข้อนี้ผมชอบที่สุดนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเทรนด์ที่ใหญ่มากแล้วเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วจริงๆ The Standard ก็มองเห็นเทรนด์นี้แล้วก็พยายามทำอยู่นะครับเนื่องจากโลกไม่แน่นอนเขาเลยต้องทำให้ตัวเองมั่นคงนั่นคือการเพิ่มความรู้ครับ เขาบอกว่าผู้คนค้นหาวิธีเพิ่มทักษะความรู้ในด้านต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะความรู้ด้านการเงิน การค้นหาเรียนออนไลน์เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หก เท่า หก เท่านะครับ เรียนออนไลน์แน่นอนมีนักเรียนที่อยู่ในระดับที่เขาต้องเรียนหนังสือ แต่ผมเชื่อว่า post graduate หรือ lifelong learning มา อันที่สอง ค้นหาเกี่ยวกับการตลาดดิจิทัลหรือ digital marketing เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คนรู้แล้วว่ามาอยู่ในโลกดิจิทัลมากขึ้น ก็ต้องทำการตลาดมากขึ้น สาม จังหวัดที่มีการค้นหาต่อคนสูงสุดเรื่องของคำว่าการตลาดดิจิทัลคือพิจิตร อุทัยธานี และเพชรบูรณ์ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร น่าไปค้นหาต่อ ค้นหาเกี่ยวกับคำว่า Digital Transformation หรือเทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจมากขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้ถึงความพยายามของธุรกิจต่างๆที่พยายามเข้าใจโลกใหม่ๆ และอาชีพเสริมครับ ขายของออนไลน์ทุกคนทำมากขึ้นจริงๆ เสิร์ชเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คำยอดนิยมครับ ขายของออนไลน์อะไรดี วิธีขายของออนไลน์ให้ขายดี แอปแต่งรูปขายของออนไลน์ก็มีเหมือนกันใช่ไหมนอกเหนือจากนี้ครับที่อยากจะเน้นคือเรื่องของการเงินครับผู้บริโภคชาวไทยพยายามหาความรู้การเงินและวิธีทำให้เงินเนี่ยทำงานมากขึ้น ค้นหาคำว่าเปิดพอร์ตเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไปเช็คกับตลาดหลักทรัพย์มามีคนเข้ามาเปิดพอร์ตเยอะขึ้นจริงๆนะครับเวลาในการรับชมวิดีโอเกี่ยวกับการเงินครับบน YouTube เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่า The Secret Sauce ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็พูดเรื่องการเงินมากขึ้นแล้วก็ The Standard Wealth ด้วย ค้นหาคำว่าหุ้นบน YouTube เพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คนสนใจเรื่องการเงินแล้วก็เข้ามาลงทุนมากขึ้นไม่ใช่แค่ประเทศไทยครับดูหุ้นอย่าง GameStop ในต่างประเทศสหรัฐที่เป็นปรากฏการณ์มหากาพย์นะครับแมงเม่าล้มยักษ์ได้เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันเพราะว่าคนใช้เวลาอยู่ในหน้าจอเพื่อเสิร์ชเพื่อค้นหาในการลงทุนมากยิ่งขึ้นการลงทุนยังไม่พอครับอีกเทรนด์หนึ่งครับที่มาแน่ๆคือ wellness ทุกคนเห็นอยู่แล้วพฤติกรรมบริโภคมาทางนั้นเช่นเดียวกันเขาให้ความสำคัญกับการจัดการสุขภาพเชิงรุกและเชิงป้องกันมีอะไรบ้างผมว่าน่าสนใจหมดเลยเวลาในการรับชมวิดีโอออกกำลังกายเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับปีก่อนเยอะมากนะครับโอกาสเพียบนะฮะ การค้นหาคำว่าวิตามินเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมและเมษายนเพราะผู้บริโภคพยายามเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองตอนนี้วิตามินมอเตอร์มา นมใส่วิตามินก็มาทุกอย่างมาหมดอาหารเสริม supplement มาหมด เทรนด์มันมาทางนี้จริงๆการค้นหาคำว่าฟ้าทลายโจรเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีกระแสว่าพืชชนิดนี้ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการจากเชื้อไวรัสได้อันนั้นเป็นช่วงโควิดผมเชื่อว่าตอนนี้มีสมุนไพรเกิดใหม่มากมายที่ทางอย.ปลดล็อกแล้วกัญชง ผมว่าน่าจะมาเหมือนกันนั้นอันนี้เป็นโอกาสสำหรับ Brand มากมายนะครับเขาบอกว่าข้อสรุปสำหรับ Brand คือข้อที่หนึ่งสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าแต่ต้องไม่มากเกินไปคือบางครั้งเนี่ยพยายามใส่ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นมากกว่าแค่การขายของอันนี้ผมเห็นด้วยนะแล้วก็ Standard ก็พยายามทำอยู่อันที่สองสร้างสรรค์เพื่อลดความเสี่ยงให้กับผู้บริโภคนะครับก็พยายามลดความเสี่ยงต่างๆการค้าปลีกเขายกตัวอย่างเช่นช่วงล็อกดาวน์ Family Mart Thailand เนี่ยนำเสนอร้านค้าในรูปแบบคอนเทนเนอร์และก็ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติที่ขายทั้งขนมเครื่องดื่มและก็อาหารพร้อมทานเป็นแนวคิดการค้าปลีกที่ สามารถนำมาใช้ในพื้นที่ที่มีการกักตัว เพื่อลดการแพร่ระบาดด้วยทันที โดยการยังมี social distancing อยู่นะครับ อื่นๆก็พยายามช่วยให้ลูกค้านำข้อมูลไปใช้ได้ง่ายขึ้น มองหาวิธีสนับสนุน partner ในระยะยาวแบบ บี ทู บี นะครับแล้วก็บทบาทของ Brand ในการเพิ่มทักษะให้กับคน คือพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นเหมือนกับแนว education ด้วยนะครับหรือ how to สอนคนด้วย ไม่ใช่แค่ว่า Brand ของคุณนี้จะขายของอย่างเดียว ถ้า Brand คุณเกี่ยวกับ เรื่องของสุขภาพคุณสอนให้เขามีสุขภาพดีด้วยหรือไม่โดยไม่ต้องขายของ Brand คุณเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะฮะอาจจะไม่ต้องขายของคุณอย่างเดียวขายดินคุณอย่างเดียวขายกระถางอย่างเดียว แต่สอนเขาปลูกต้นไม้ให้เป็นเป็นต้นคนสนใจเรื่องแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของ ห้า เทรนด์นะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมว่าบทสรุปอย่างหนึ่งที่ผมได้รู้จากงานวิจัยอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเราเห็นเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ ผู้บริโภคมีกลุ่มใหม่ๆ พฤติกรรมใหม่ๆอย่างเดียว แต่ว่าในแง่ของ target segmentation กลุ่มต่างๆ เหล่านี้ก็ละเอียดขึ้นนะครับ อันที่สองเราเห็นเลยว่าถ้าเป็นเครื่องมือใน Google เนี่ยการ search เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ search ชื่อ Brand อย่างเดียวแล้ว เช่น search ว่ารีวิวนะครับ search ว่าเครื่องดูดฝุ่น search รถยนต์ จะทำอย่างไรให้คุณอยู่ในตรงนั้นให้ได้นะครับอยู่ใกล้ในพื้นที่ที่เขาค้นหาให้ได้มากที่สุด แล้วก็อันสุดท้ายครับเราเห็นเลยครับว่าคนต้องการสิ่งที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับในทางหนึ่งเขาสนใจเรื่องบันเทิงอ่ะใช่ อันนั้นเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องการเงินสุขภาพเห็นไหมครับมันมีเทรนด์พวกนี้เกิดมากขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับ Brand ของคุณเองทำให้สินค้าของคุณมีประโยชน์ต่อเขา ไม่ใช่แค่จะขายของอย่างเดียว ก็น่าจะช่วยทำให้อยู่ในใจผู้บริโภคได้มากขึ้น ผมว่าอันนี้ไม่ได้ใช้แค่กับคู่อย่างเดียว แต่ว่าในเชิง digital marketing ทั้งหมดเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้โอ้คงจะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เป็นแนวคิดใหม่ๆ ที่ทำให้คุณนำไปต่อยอดได้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ